แดงใส่คลิปแดง
โอเคครับขณะนี้ครับเราก็มาอยู่ในการแข่งขันรถ แอล เอ นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
โดยมาจากนายมนนะช่างนูอินเตอร์โอ้โห
เฮ้ยมันไปทางนู้นเนี่ย
นี่รถ
ไปเนี่ย
ขวดของเรา
ไปทางนู้นก็ได้
รถละ
เอาไปทางนี้ดิ
รถลูกโป่งนะ
อาร์ตดู
จะทำไงครับไปครับ
หนึ่ง อ้าวเฮีย
เอาไปไปครับโอ้โหรถเถื่อนนะ
อ่า
แหว นแหวน
มาเล่นตรงนี้
อ่างอน
ไอ้ มันเหี้ย
งอน โอเคครับมีอีกตามครับอ่าครับขอขอ take สองครับขอ take สอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหนีไปนั่งเกินเนี่ย
เอาใหญ่เลย
ขอ take สองครับ
ใหญ่แล้วเหี้ยมันจะกลัวทำไมวะ
เฮ้ยมึงเอาลงเฟซด้วยนะเว้ยหน้ายุจะได้ใหญ่ๆหน่อย
<laughs> หน้าแย่ๆหน้าแย่ๆนี่ผมเอาหน้าหานี่ดีกว่าครับอ่าหน้าแย่ๆเด็กเกินเยี่ยมนี่
เหี้ยเล็กเกินเล็กเกิน
อุ้ยหมู
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ แค่นี้ถ้ามันกลัว
โด
ลบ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 
ดูครับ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 อะไรโดครับ
เปล่า
หนึ่งสองสาม ไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อันนั้นมันอันนั้นมัน
โอ้รถแม่งเหี้ยครับ
ไปแล้วมันบีบแบนเกินอ่ะ
มันบีบใหญ่เหี้ยเนี่ย
แหว
เออใช่กูบีบแบนเกินเว้ย หลอดแม่งแบนแล้ว
ทำไมคุณบีบแบนเกินนะครับ
ลองใหม่นะครับ
โอ้คุณทำแบบนี้นะครับดูหน้าผมครับ โอเคครับไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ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 